สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงความปลอดภัยในการทำงานเชื่อมโลหะนะครับ ว่ามีขั้นตอนที่สำคัญอะไรบ้าง ที่เราควรคำนึงถึง และนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับ มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกการขออนุญาตก่อนปฏิบัติงาน หรือที่นิยมเรียกกันว่าการขอ Work Permit ก่อนที่จะเริ่มทำงาน เพราะงานเชื่อมถือว่าเป็นงานที่เสี่ยงต่อการทำให้เกิดไฟไหม้ได้ หรือที่เรียกกันว่างาน Hot Work ครับ การขออนุญาตทำงานมักจะเป็นข้อกำหนดในการที่จะทำงานเชื่อมในบริเวณพื้นที่ทั่วไปสำหรับการผลิตไม่ได้แบ่งเป็นพื้นที่ซ่อมบำรุงสำหรับงานเชื่อม เช่น งานเชื่อมท่อ เชื่อมโครงสร้างอาคารเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้มีการพิจารณาพื้นที่ทำงาน ความพร้อมของสถานที่ และให้มีการดำเนินการตามขั้นตอน และให้เกิดความปลอดภัย มีผู้รับผิดชอบความปลอดภัยเฝ้าระวังในการทำงาน ขั้นตอนที่สอง ซึ่งเป็นขั้นตอนการเตรียมพื้นที่ การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับงานเชื่อมก่อนที่จะทำการเชื่อมตัดด้วยไฟฟ้าหรือแก๊สทุกครั้ง ผู้ปฏิบัติงานต้องทำการตรวจสอบบริเวณโดยรอบ จะต้องไม่มีวัสดุที่ติดไฟได้อยู่ในรัศมีที่สะเก็ดไฟจากการปฏิบัติงานจะกระเด็นไปถึง ทั้งนี้ให้รวมถึงการเชื่อมในที่สูงที่สะเก็ดไฟจะตกลงไปได้ โดยให้ทำการเคลื่อนย้ายวัสดุที่ติดไฟดังกล่าวออกไป จัดให้มีอุปกรณ์วัสดุที่ไม่ติดไฟปิดกั้นบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อป้องกันประกายไฟหรือสะเก็ดไฟกระเด็นไปตกบริเวณสารไวไฟ วัสดุติดไฟ หรือกระเด็นถูกผู้ที่อยู่ใกล้เคียง ขั้นตอนที่สาม เป็นการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นและติดตั้งอย่างปลอดภัย ถังแก๊สที่ใช้ควรวางในแนวตั้งให้ห่างจากบริเวณเชื่อมต่อเพื่อป้องกันสะเก็ดไฟจากการเชื่อมกระเด็นไปถูก และยึดถังให้มั่นป้องกันการล้มและควรตรวจสอบอุปกรณ์ทุกชิ้นเพื่อป้องกันการรั่วให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้งานก่อนเริ่มทำงาน ในบริเวณที่มีการเชื่อมตัดจะต้องจัดให้มีอุปกรณ์ดับเพลิงติดตั้งไว้ใกล้บริเวณพื้นที่ทำงานให้เพียงพอ และสามารถหยิบใช้ได้โดยสะดวกในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน อุปกรณ์การเชื่อมตัดด้วยไฟฟ้าจะต้องอยู่ในสภาพที่ไม่ชำรุด ฉีกขาด เสียหาย ฟิวส์ของเครื่องเชื่อมไฟฟ้าที่ใช้มีขนาดเหมาะสมและใส่ฟิวส์ให้เข้าที่ ขั้นตอนที่สี่ ขณะปฏิบัติงานต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลที่เหมาะสม สวมถุงมือหนังหรือถุงมือกันความร้อนและแว่นตา หรือหน้ากากเชื่อมทุกครั้งที่ทำงาน อาจจะต้องมีผ้ากันเปื้อนหนังสำหรับป้องกันส่วนหน้าอก ท้อง และต้นขาจากประกายไฟที่กระเด็นไปโดยรอบขณะเชื่อม และต้องมีผู้เฝ้าระวังประกายไฟในขณะที่งานเชื่อมกำลังดำเนินการ และให้เฝ้าระวังหลังจากงานเสร็จไปแล้วอย่างน้อย สามสิบ นาที ขั้นตอนที่ห้าการทำความสะอาดพื้นที่หลังงานเชื่อม จัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย วางป้ายเตือนระวังความร้อนจากชิ้นงานที่เชื่อม ตรวจสอบบริเวณพื้นที่ทำงานเชื่อมตัดและจุดที่สะเก็ดไฟตกเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการลุกติดไฟ เห็นไหมครับ ด้วย ห้า ขั้นตอนหลักที่สำคัญนี้นำไปเป็นแนวทางและปฏิบัติตาม ย่อมช่วยให้งานเสร็จได้อย่างปลอดภัย และความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ และการประสบอันตรายจากงานเชื่อมได้ครับ อ้อยังมีข้อควรจำซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่อยากให้คำนึงถึงกันนะครับ คือ การเชื่อมหรือตัดภาชนะบรรจุสารไวไฟ หรือแก๊สทุกครั้งต้องถ่ายและล้างทำความสะอาดสารไวไฟ หรือแก๊สที่ตกค้างอยู่ในภาชนะ และทำการระบายอากาศภายในภาชนะ จนแน่ใจว่าไม่มีสารไวไฟ หรือแก๊สตกค้าง หรือขั้นตอนที่ สาม ต้องเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของขีดจำกัดล่างของช่วงการติดไฟแล้วเท่านั้น จึงทำการเชื่อมได้การถอดทูบเชื่อมออกเพื่อหยุดพักชั่วคราว หรือเลิกใช้งาน จะต้องปิดสวิตช์ไฟฟ้าทุกครั้ง ห้ามสลับสายลมกับสายแก๊สอย่างเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดการระเบิดได้ ควรตรวจสอบสายลมและสายแก๊ส รวมทั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ฝากกันไว้นะครับ ขอทำงานอย่างปลอดภัยทุกคนครับ พบกันใหม่ในเสี่ยงต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอนะครับ สวัสดีครับ